อ๋อค่ะหมดส่งค่ะหมดส่งพี่น้องเขากูก็กูตีกูเหรียญค่ะเนาะมาแถวค่ะสอนปันดีใต้ค่ะเนาะสอนปันวันนิดวันออดค่ะด้านขิงแล้วก็มาสอนจอมกันขิงนั้นวันนี้วันออดค่ะเนาะ เพราะว่าสอนตีใน YouTube ค่ะเนาะอย่าไปลืมกดติดตามกันไว้ค่ะเนาะเพราะว่าสอนตีใน Facebook ซ้ำอย่าไปลืมกดแชร์กดติดตามกันค่ะเนาะ ข้อหนึ่งค่ะ มาตึดนาเพชรจำนามนทาตึดนาเพชรทุน มนทุนข้อสองทาตึดนาเพชรทุน มาตึดนาเพชรเอกจำมุน ทุนมน มุนทุน มุนทุน ทุนมน ข้อสามหาตึดนาเพชรจำหุน มาตึดนาเพชรจำนามน หุนมุน มุนทุนทุนมุน หุนมุน ข้อสี่ จะตึดนาเพชรจำนาจนซาตึดนาเพชรยักษ์สุน จนสุน ข้อห้า อาตึดนาเพชรจำอุน ลาตึดนาเพชรจำนาลุนลาตึดนาเพชรจำลุน อุนลุน มุน มุนทุน ทุนมุน หุนมุน จุนสุน อุน อุนลุน อาตึดนาเพชรอุ่นจาตึดนาเพชรจุน อุ่นจุน มุนทุนทุนมุน มุนหุน หุนมุน หุนมุนในขนอก จุนสุน อุ่นลุน อุ่นจุน ข้อหนึ่งหนึ่งกำขนอก มุนทุน ทุนมุน หุนมุน หุนมุนในขนอก จนสุน อุ่นลุน อุ่นจุน ออค่ะข้อหนึ่งหนึ่งกำขนอก มาตึดนาเพชรจำนามนทัดตึดนาเพชรทุน มุนทุน ทัดตึดทัดตึดนาเพชรทุน มาตึดนาเพชรจำมุน ทุนมุน ข้อสามหาตึดนาเพชรจำหุน มาตึดนาเพชรจำนามน หุนมุน ข้อสี่ จาตึดนาเพชรจำนาจุน ซาตึดนาเพชรยักษ์สุน จุนสุน ข้อห้าอาตึดนาเพชรยักษ์อุ่น ลาตึดนาเพชรยักษ์จำลุน อุ่นลุน อาตึดนาเพชรอุ่น จาตึดนาเพชรจุนอุ่นจุน มุนทุน ทุนมุน หุนมุน จุนจุน จุนสุน อุ่นลุน อุ่นจุน อ๋อค่ะอย่าก็อย่าไปลืมกดติดตามกันไว้ค่ะเนาะยินดีฮับตอนกูก็กูตีกูเหรียญค่ะเนาะอ๋อค่ะเหมือสูงกูก็ค่ะ